ชมกันด้วยนะครับและในคลิปนี้ก็มาอยู่กับ channel ของผมกันอีกเช่นเคยนะครับกับ เกม ROV นะฮะซึ่งในคลิปนี้ก็เป็น patch ใหม่กับ ID ใหม่ผมนะ อย่าถามนะครับว่า ID เก่าเกิดอะไรขึ้นก็แค่มันแบบ ผมทำใจได้แล้วล่ะที่จะปล่อยมันไป โอเคไหนๆก็เริ่มใหม่นะตอนนี้ก็อยู่ rank Com 2นะครับ โอเคซึ่งในคลิปนี้ประเด็นหลักก็คือ patch ใหม่แล้ว ซึ่ง patch นี้ก็จะมีหลายตัวมากครับโดน nerf โดนปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยก็จะมีฟอร์เรนที่แบบส่วนตัวมองว่า nerf หนักอยู่นะฟอร์เรน nerf หนักอยู่นะเพราะว่า ulti มันไม่มีกัน damage แล้วไง มันมีแค่แบบเหมือนเขาปรับให้เป็นสาย damage ผมจะแบบ คือผมก็มีนะเซิร์ฟ beta แล้วก็ผมไปศึกษาฟอร์เรนเซิร์ฟ beta มาแล้ว คือ damage มันน่ะ เนี่ยไอ้ 10%นี่ก็คือโบนัส damage ก็คือถ้าเราสร้างความเสียหายมากแค่ไหนอ่ะไอ้โบนัส damage 10% มันจะสร้างเพิ่มเติมสมมติว่า เรา ulti ใส่ตัวที่มัน 1-1กับเราถูกไหม แล้วเราตีธรรมดา1,000 ไอ้โบนัส damage 10% ก็จะทำ damage อีก100ถ้าอัพเต็มก็20ก็น่าจะ200อ่ะ ซึ่งหมายความว่าฟอร์เรน ไม่ต้องเล่น full damage มันก็แรง นะครับ ซึ่งสายที่ผมน่าจะแนะนำได้ก็น่าจะเป็นสาย tank สาย tank pure ๆเลยนะ tank pure ๆเลย นะครับ นี่ครับทุกคน ก็จะเป็นสายประมาณนี้นะครับสำหรับ Florentino และด้วยความที่มันการ CC 100% รองเท้ากัน CC ก็ไม่จำเป็นนะครับ เซตก็ประมาณนี้สำหรับ Florentino นะครับถ้าเผื่อว่าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่า ulti มันไม่มีกัน damage แล้วไงและประเด็นตอนมัน ulti แล้วมันแรงอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยและ passive มันมีอัตราคีมาให้ด้วยนะ ใช่หรือเปล่าวะถ้าอ่าน patch ไม่ผิด นี่นะ ถ้าผมอ่าน patch ไม่ผิดนะฮะก็ แบบว่า ไม่ช่างมันเถอะไม่มีก็ช่างโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับฟอร์เรนนะครับที่แบบ rework ใหม่หมดส่วนเออร์ล่อแบบอาการเขาแบบหนักมาก หนักมากเลย เลยแบบไม่รู้จะแก้เขายังไงนะคือผมเป็นคนที่แบบตัวอะไรที่โดนปรับโดนเปลี่ยนใหม่หมดนะคือผม เอาง่ายคือผมเป็นคนที่จัดของเก่งมากในเกม ROV และ LOL อ่ะ เอาง่ายคือจัดของเก่งอ่ะ คือผมเป็นคนที่แบบ เล่นไม่ค่อยเก่งแต่ว่าจัดของเก่งซึ่งใน patch นี้แน่นอนครับ Keera โดน nerf ครับ nerf อะไร ulti ส่วนตัวนะ ย้ำว่าส่วนตัวนะครับทุกคน คือเอ้ยเดี๋ยวทุกคนเห็นวงเล็บนั่นไหม มันยังอยู่อีกเหรอหากโดนโจมตีเกิน3ครั้งจะทำให้เอฟเฟกต์หมดเร็วกว่าปกติ คือมันเอาออกแล้วนะคือไอ้ตอนที่ Keera กด ulti แล้วมันจะบล็อกการโจมตีปกติได้3ครั้งนะ หลายคนอาจไม่รู้นะ ulti Keera คือตอนกด ulti นะการโจมตีปกติ3ครั้งนะจะไม่เข้าตัวก็คือ มันบล็อกไว้อะ คือ damage ไม่เข้าตัวมันเลยนะ แล้วก็รวมถึงการโจมตีแบบ stun slow ก็จะไม่ติด stun ไม่ติด slow นะเมื่อโดนพวกนั้นหรือพวกโจมตีผลักแล้วมันจะไม่ไถไปด้วยอย่างเช่นตีปกติซูเปอร์แมน แรด พวกนี้ตอน Keera กด ulti มันจะไม่ถูกผลักนะแต่ตอน patch นี้ ถูกผลักได้เพราะว่า ulti Keera ไม่กัน damage การโจมตี3ครั้งอีกต่อไป ซึ่งถามว่าเดี๋ยวแล้วพี่มองว่า buff ยังไงคือ ถ้าคือ Keera มันชนะพวก carry ทุกตัวนะ คือ carry ทุกตัวนะหลายคนก็รู้ว่ามันเน้นการโจมตีปกติซึ่ง Keera มันบล็อก damage ตีปกติได้ และ patch นี้มันจะแพ้ carry ทุกตัวรวมถึง assassin ที่เน้นตีปกติอย่างเช่นไอริ วูคอง เพนงี้จะแพ้แบบจ๋าๆเลยแบบแพ้จ๋าๆเลยโดนฟาดไม่กี่ทีตายอ่ะปกติโดนฟาดแล้วไม่ตายนะพวก Keera มันจะชอบมากนะเวลาเจอพวกที่แบบเน้นการ auto attack auto attack ก็ตีปกตินั่นแหละอย่างเช่น ที่ผมพูดไปนะไอริอูคองเพนเนี่ยมันชนะ patch นี้มันจะแพ้เลยเพราะโดนตีต้องเข้าตัวอ่ะ ไม่เชื่อนะเดี๋ยวแบบ ให้ดูเลยให้ดูแบบจ๋าๆเลยเนี่ย เอาตัวมันตีปกติแรงๆเนี่ยเอาไอเล่เนี่ยโดน nerf มาด้วย passive เบาลงเนี่ย135ทุกเลเวลนะครับสำหรับ passive ไอรินะ โอเค มาดูกันเลยว่าอาการน้องหนักแค่ไหน เดี๋ยวแบบคิด item แป๊บหนึ่งคือในเซิร์ฟ beta ยังไม่ได้ไปลองนะ ยังไม่ได้ไปลองเดี๋ยวไปลองดู ใน patch นี้ คือผมจะใช้ทฤษฎีเก่าที่ผมใช้ด้วยแหละมา ดูเลยครับทุกคน patch นี้เต็ม มาเร็วไอริลูกมาเร็วหน่อย รออยู่เนี่ย ผมก็แอบเสียดาย ID เก่าอยู่นิดหน่อยนะตรงที่แบบ skin แพงเยอะ อยู่นะ ดู ดูโดนตีปกติแล้วเข้าตัว เมื่อก่อนมันจะบล็อกได้นะครับทุกคน ถามว่าข้อดีคือยังไงทำไมผมถึงมองว่าเป็นการ buff เพราะว่า Keera ผมจะเล่น2แบบ ก็คือ1ครับ เข้า fight burst ตัวเดียวแล้วเดินออกมา แบบนี้ และประเด็นคือตอนเราเดินออกมา เราก็จะแบบเอาง่ายๆก็คือถ้าเราเข้าไปใน team fight นะ และเราโดน carry เขาตี แล้วเราก็หลุด ulti เราหลุด ulti ถูกไหม เราก็จะแบบติดอยู่ใน fight นี้ ถึงแม้ skill เราจะรีมาแล้วก็ มันก็ไม่คุ้มอ่ะ skill เราแบบไม่ต้องใช้หนีนะ เราต้องใช้ combo ต่อไง ก็คือ combo ใน patch เก่าก็จะประมาณนี้ ก็คือ เข้าปุ๊บ เข้าปุ๊บ burst หนึ่งตัวหาย โดนตีธรรมดา3ครั้ง ulti หมด หมดดิ แล้วก็เอาตัวต่อไป แบบนี้ และใน patch นี้นะ มันเน้นแบบเอาตัวเดียวให้ตายแล้วก็ค่อยกลับมาใหม่ ก็คืออย่างนี้ ปุ๊บ เดี๋ยวไอรีเป็นไอรีบักอ่ะ โอเค ก็คือเราจะเน้นแบบเข้า ได้หนึ่งตัว ออก แล้วก็รอกลับเข้าไปใหม่ ปึ๊บ แบบนี้ นะครับ คือแพทหน้ามันจะเป็นต้องรอเท่านั้น นะครับ มันถึงจะเล่นง่าย และถ้าพูดถึงเซตใหม่ที่ผมคิดค้นนะ ผมเตรียมไว้แล้ว ผมเตรียมเซตนี้ไว้แล้ว ตั้งแต่ที่แบบไปดู stream ดอยเซอร์เมื่อคืน ผมว่านะ เซตนี้น่าจะเหมาะสุด เพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ผม คือจะบอกว่ามี2สายก็คือ เข้าไป และออกอย่างรวดเร็ว หรือไม่ก็เข้าแล้วเข้าให้สุด ก็เพราะว่าถ้าเข้าไปแล้วเข้าสุดนะ ulti เราจะรี ulti เราเวลาโดนตีครบ3ครั้งมันจะรี skill แล้วเราก็เข้าต่อได้ไง และอันนี้คือเราต้องเล่นแบบเข้าแล้วออกครับ ซึ่งตอนเราเข้าไปจังหวะแรกเราเจ็บหนักเพราะเราไม่มีกัน damage แล้ว เพราะฉะนั้นสายที่ดีที่สุด น่าจะสายนี้แหละ และ Sonic Boots ผมจะออกแทนรองเท้ากันซีซีเพราะว่า มัน คือ ulti นะปรับมาได้อย่างเสียอย่าง ที่เสียไปก็คือ ulti มันจะไม่กัน damage แต่ที่ได้กลับมาคือ มันจะกันซีซีแบบตลอดเวลาเลยไม่หลุดก็ถือว่าดีอยู่ เราจะไม่ได้แบบพึ่งรองเท้ากันซีซีมากเกินไปไง และการออก Sonic Boots มามันจะมี skill ติดตัวเหมือนกับ ulti Keera อันเก่าเลยก็คือ จะลดความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตีปกติลง 15% แต่ของ Keera มันบล็อกแบบ 100% นะ คือ 15 จาก 100 ก็ หายไป 85% นะในการบล็อก damage ตีปกติ นะครับ สายขวานถามว่าใช้มาทำไม ขวานเนี่ยมันจะได้ base เลือดให้เรา และพอเราแบบ โดน burst ไม่ตายเราอาจจะสวนได้และตัว Keera เป็นตัวที่แรงเวอร์อยู่แล้วผมก็เคยเล่นนะสายขวานครั้งหนึ่ง เนี่ยผมเล่นแบบนี้นะสายขวานนะเดี๋ยวไม่ใช่แบบนี้นะ เนี่ยผมเล่นแบบนี้นะสายขวานครั้งหนึ่งนะผมเคยเล่นอยู่ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเมื่อนานแบบ ประมาณซีซั่น16ได้นะสายนี้นะ คือเคยเล่นนะครับ และ เปรียบเทียบ damage นะ คือ มันก็แรงพอๆกับสายเวทเลยนะถ้า combo แม่นๆนะ และพอ patch นี้ผมต้องกลับมาเล่นสายขวานแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็ดีนะเพราะว่าขวาน patch เก่ามันไม่มีเกาะมาให้ไง และอโพคาลิปก็ patch เก่ามันแรงกว่าเพราะมันได้พลังเวท200แต่ที่แลกเปลี่ยนมาก็คือมันมี speed มาให้ และ ulti Keera มันปรับให้แบบวิ่งเร็ว30เป็นวิ่งเร็ว40ด้วย คือ สายนี้ข้อดีก็คือ gank เร็ว damage ไม่อาจจะไม่แรงเวอร์แต่ถ้า combo แม่นๆมันจะแรงพอๆกับสายเวท นะครับเพราะฉะนั้นสายนี้ หลักๆก็คือเน้นเหยียบให้โดนพอ ครับ จะประมาณนี้สำหรับน้อง Keera แล้วก็เอาไปดูกันดีกว่าครับฟอร์เรนผมก็หัดลำอยู่นะตอนนี้เก็บตังค์อยู่เนี่ยฟอร์เรนเท่าไหร่นะฟอร์เรนเท่าไหร่นะตอนนี้ตังค์ผมมีอยู่ที่ 18,000 นะ ตังค์ผม 18,000 นะครับฟอร์เรนเท่าไหร่เอ่ย 23,000 เนี่ย โอเคเราไปดูกันดีกว่าสำหรับพลังแฝงฟอร์เรนนะ แบบเดียวของ Keera เนี่ยผมเปลี่ยนมาใช้ไอ้นี่แทน เดี๋ยวทำไมพี่เอาการซีซีมาล่ะก็จังหวะที่แบบเราอยู่นอกแบบกำแพงเรายังไม่ได้กด ulti ก็เอามากันนิดหน่อยก็ดีนะอาจจะไม่โดนซีซีตายห่าก็ได้นะครับ โอเคเข้าเรื่องฟอร์เรนของเรากันต่อผมจะมารีวิวแค่2ตัวนี้นะสำหรับ patch ใหม่ฟอร์เรนเมื่อก่อนผมจะใช้พลังแฝงนี้นะ แต่ปัจจุบันนี้รู้สึกเหมือนมันมี damage ในตัวแล้วแบบมันบางมาก น่าจะต้องเป็นสายนี้เท่านั้นแหละ ครับทุกคน และประเด็นคือ ulti มันน่ะเน้น 1-1 ด้วย และถ้า เรา 1-1 บ่อยมันจะโหดนะ แบบนี้ครับสำหรับพลังแฝงฟอร์เรน นะครับ ข้อดีก็คือเราจะ ulti บ่อยถ้าเรา ulti บ่อย เราก็จะแรงเพราะว่าตอนมัน ulti มันจะมีโบนัส damage ให้โอ้ยพูดมาลิ้นพันกันหมดแล้ว เนี่ย โอ้ย มาเราจะมายืนลำกับพระเจ้า CC ของเกมครับ เทน โอเคเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกสักครู่นะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลานิดนิ้ว เดี๋ยว โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแบบทดลองกันแล้วเรามาเริ่มลำกันเลยครับ ดูดิ แบบคือคิวก้อนอ่ะดู ulti จะมาอีกแล้วนะทุกคนดูดิดู ulti มันจะมาอีกแล้ว ulti ผมก็จะมาอีกแล้วครับทุกคน ไปค้างเกมค้าง นี่ ulti มาก็ใส่ต่อ ดู <laughs> ดิครับทุกคน เนี่ยเห็นไหม อย่าว่ามันไม่แรงนะครับทุกคนอย่าว่ามันไม่แรงนั่นเทนนะครับทุกคนนั่นเทนนะที่มีเกาะกันกายภาพอยู่ที่103นะครับ ดู ulti มันรัวมากนะครับทุกคน ดูที่ cooldown นะ cooldown 30% ulti อยู่ที่18วิ ดู นี่ครับความโกงที่แท้จริง คือผมอ่ะบอกแล้วว่าคนมันออกของเก่งมันก็ต้องเทพแบบนี้แหละครับแหมโมใหญ่ โมใหญ่ โมใหญ่เห็นไหม คือ ถ้าเป็นฟอร์เรนแบบนี้มันต้องเล่นแทงอ่ะและ damage มันแรงจาก ulti อยู่แล้วดูดิ ulti จะกลับมาอีกแล้วเพิ่งลำเสร็จเนี่ยโอ้โห แหม บอกแล้วคนมันออกของเก่งอ่ะไม่เทพได้ไงล่ะเฟ้ย ชมตัวเองนะเรา นะครับครับประมาณนี้สำหรับฟอร์เรนใครเป็น main ฟอร์เรนมาดูคลิปนี้ก็ แนะนำนะครับเซตนี้นะครับ ถึก ทนนานแรงด้วย แรงด้วยประเด็นแรงจาก ulti ครับตัดเลือดนะถึงแม้จะไม่มีจกอกเลยนะโอ้ย sorry ulti ไม่โดน แต่ถ้า ulti มันลด cooldown จากการใช้ skill 2ได้เนี่ยมันจะโคตรโกงกว่านี้เลยนะ นี่นะครับก็คือ ulti มันจะไม่กัน damage ต่อไปแล้ว แต่ข้อดีคือเราไม่โดน CC เลยนะก็คือเป็นคิวก็อส2นั่นแหละแต่คิวก็อสเนี่ย คือการตีปกติของคิวก็อสจะเพิ่มระยะเวลาในการกัน CC แต่ของฟอร์เรนคือมันต้องเก็บดอก ใครเก็บดอกเก่งๆเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวว่าผมรับไม่เป็นนะเอ้ยวืดวืด ก็ประมาณนี้สำหรับ Florentino นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมจะรีวิวแค่2ตัวนี่แหละเพราะว่า ผมว่าสงสารที่สุดในแพทนี้ก็จะมี Keera ฟอเรน และก็เออร์ลอแต่เออร์ลออาการพี่แกมันหนักเกินไปไม่รู้จะแก้ยังไงผมไม่รู้จริงๆว่าจะแก้ไขเขายังไงนะแบบให้พี่แกกลับมาเล่นได้อะ คือ Keera นะ คือทุก patch ตั้งแต่เข้าไทยมานะคือ GM nerf แบบ nerf น้องหนักมากนะผมต้องแบบ จัดเซต item เซตใหม่เซตนู่นเซตนี่เซตนั้นพลังแฝง rune แบบ ที่จะทำให้กลับมาเล่นได้คือหลายคนก็ทำนะอย่างเช่นกิจงายนี่แบบ นาคอสเนี่ยโดน nerf ให้เอา โซลิเวอร์เนี่ยไม่มีดูดเลือดโอมิอาร์มก็ไม่มีดูดเลือดและพอกิจงายอ่ะใช้เวลา3ชั่วโมงในการเล่นนาคอสก็ค้นพบเซตใหม่ครับเนี่ยเซตธนูดูดเลือดนะครับเนี่ยเซตนี้เลยครับเซตพิกิตนะ ผมถามว่าฟอร์เรนในเซิร์ฟ beta ผมใช้เวลา เท่าไหร่ในการจัดหา คือผมใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ30นาทีได้นะในการจัดหาฟอร์เรน จริงๆส่วนตัวผมก็แบบชอบนะฟอร์เรนอ่ะชอบเล่นนะ แต่ประเด็นหลักคือ ผมรำไม่เก่งนี่แหละก็เลยแบบไม่ค่อยได้เห็นฟอร์เรนเท่าไหร่นะ งั้นผมจะซื้อแล้วกันนะครับสำหรับตังเหมือนและสำหรับทาชิเนี่ย ทาชิผมก็ไปฝึกในเซิร์ฟ beta จนบ่อยแล้วครับ แล้วก็ผมอยากจะรีวิวนะแต่ ผมยังไม่รู้ว่าจะซื้อทาจิหรือไอ้นั่นดีหรือฟอร์เรนดีเห็นราคา99คูปองเนี่ยผมไม่มีตังค์ครับผมไม่มีตังค์ นะครับเลยก็จะคร่าวๆนะครับสำหรับ patch นี้ตัวที่น่าสงสารก็มี Keera ฟอร์เรนแล้วก็เออร์ลอซึ่งผม แบบว่ารักษาให้ได้แค่2ตัว ส่วนเออร์ลอก็แบบ bye bye เพื่อน bye bye นายตก meta แล้วเพื่อน bye bye นะเพื่อน <laughs> ผมสงสารนะ สงสารนะตัวมันเท่ด้วยแล้วก็เป็นตัวที่ผมเคยชอบเล่นมาก ก็แบบมันเท่มันมีแขนขวาโคตรใหญ่ไอ้แขนโสดด้วย บนเข้าไป